สวัสดีครับ ก็กลับมาพบอีกเช่นเคยนะ อ่า วันนี้เราก็มีรุ่นนี้เลยครับ คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกๆเลยสำหรับคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ คันนี้รถเดิมๆยังไม่เคยทำอะไรนะครับ เครื่องยังไม่เคยแกะเลยนะ รถผู้หญิงใช้ รถใช้น้อยว่างั้นเถอะ รถก็ขี่ได้ปกตินะครับ แค่สตาร์ทไม่ติด ลูกค้าก็บอกว่าให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ พอดูแล้วน่าจะเปลี่ยนมานานแล้วแบตเตอรี่ ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนเสร็จแล้วสตาร์ทติดครับ สตาร์ทติดปกติ แต่มีเสียงดังแคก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  อ่ะผมก็เอะใจว่าเอ๊ะเสียงดังแคกแคกผิดปกติ รถเดิมๆเสียงปกติมันต้องนุ่มนะใช่ไหมอันนี้มันเสียงดังผิดปกติ วิเคราะห์ว่าเฮ้ยน้ำจะแห้งหรือเปล่า บางทีคนใช้นานๆรถบางคนไม่รู้นะว่ารถรุ่นนี้ไม่มีหม้อน้ำใช่ไหมไม่เคยไปดูน้ำเลยครับ หรือน้ำมันเครื่องแห้งหรือเปล่า เออ ก็เลยมาเปิดฝาไอ้ตัว วัดน้ำมันเครื่องดูใช่ไหมครับพอเปิดฝาไอ้ตัววัดน้ำมันเครื่องดูปุ๊บ ก็ไปเห็นตรงเนี้ยขาวหมดเลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเป็นสีนี้เลยนะมันเครื่องเป็นสีนี้ นะผมเปิดฝาให้ดูนะไปเห็นเป็นสีนี้ผมก็เลยถ่ายออกนะครับ ถ่ายออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นสีนี้ทั้งหมดเลย อาการลักษณะเงี้ยมันไอ้น้ำมันเครื่องมันจะกลายเป็นน้ำคือน้ำที่อยู่ในหม้อน้ำเนี่ยมันเข้าไปผสมอยู่ในน้ำมันเครื่อง ใช่ไหมครับ นี่คือสาเหตุของเขานะ ตอนเนี้ยผมก็เลยว่าเปิดหม้อน้ำดูนะแสดงว่าน้ำต้องขาดละเปิดหม้อน้ำดูเนี่ยน้ำเหลือนิดเดียว น้ำนิดเดียวเนี่ยหมายความว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่ใส แสดงว่ารถเคยเติมน้ำเรื่อยบ่อยๆละเติมน้ำจนน้ำใสหมดละ ครับ แต่เราไม่แก้ปัญหา ตรงที่ว่าถ้าเกิดเราฝืนใช้ไปเนี่ย เมื่อน้ำมันเครื่องมันกลายเป็นน้ำมันก็จะไม่หล่อลื่นใช่ไหมครับ อ่าคุณภาพของน้ำมันก็ไม่ไม่ใช่น้ำมันหล่อลื่นแล้ว มันก็จะส่งผลให้เครื่องยนต์เราเนี่ยพังเสียหายได้นะครับ เลยเติมน้ำมันเครื่องแบบ เอาพอใช้ไปก่อนนะ เพราะว่าผมจะสตาร์ทดูว่ามันมีเสียงดังเฉยๆอาการนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำนะครับ ซีลปั๊มน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ด้านใน อ่ะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ ซีลปั๊มน้ำปั๊มน้ำอยู่ตรงไหนอยู่มันอยู่ด้านนอกนะ เนี่ยปั๊มน้ำของรุ่นนี้คลิกร้อยยี่สิบห้า ไอ อยู่ตรงนี้นะครับ ถอดยูบ็อกออกยกออกไปแล้ว แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับ มีชุดปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ เราจะต้องถอดเปลี่ยนซีล แต่ถ้าเป็นของแท้ตัวนี้จะมาเป็นชุดนะครับ และเป็นพวกเราเปลี่ยนทั่วไปเกรดที่มันแบบดีๆหน่อยพอใช้ได้อ่ะ ก็ลูกค้าจะได้ไม่หมดเยอะนะครับ มันสามารถแยกเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูว่าเสียงที่มันเกิดเสียงดังเนี่ยมันดังแบบไหนอ่ะ เราลองสตาร์ทกันดูเลยครับ เปิดกุญแจสตาร์ทเลย รถสตาร์ทได้ปกตินะ มีเสียงแปลกๆ เนี่ยผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเข้าไปรู้สึกจะ เงียบลงละ เนี่ยมันเอ๊ะเอ๊ะ น้ำมันเครื่องนี่แหละมันเสื่อมสภาพเพราะว่ามันกลายเป็นน้ำใช่ไหมครับ มันไม่หล่อลื่นอันนี้ผมวิเคราะห์เอานะเพราะยังไม่ได้ถอดนะน่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะลูกปืนหรือเปล่าลูกปืนแกนปั๊มน้ำหรือเปล่าหรือว่า อ่าเพราะน้ำมันเครื่องไม่หล่อลื่นปุ๊บพวกลูกปืนหรือ อาจจะมีอะไรสักอย่างที่มันเกิดติดขัดเนาะ เออเดี๋ยวเราต้องมาถอดดูกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะว่าสาเหตุที่มันดังเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะตัวอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ อ่าซีลปั๊มน้ำก็อยู่ในชุดนี้นะครับก็ชุดปั๊มน้ำนะถ้าเป็นของแท้มันจะมาทั้งชุดนี้เลยตัวนี้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะผมจะเลือกเกรดที่ดีหน่อย ก็ไม่ใช่แท้นะครับถ้าแท้ทั้งชุดมันก็แพงนะลูกค้าไม่ไหวนะครับก็เอาเกรด เกรดดีๆพอใช้ได้ในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็ถอดชุดฝาครอบนี้ออกนะ อันนี้ใบพัด ผมมีสลักอยู่ตรงนี้ผมถอดสลักออกไปแล้ว เนี่ยครับก็ชุดซีลปั๊มน้ำอยู่ในนี้นี่นะอันนี้ใบพัดปั๊มน้ำแล้วก็แกะชุดซีลปั๊มน้ำออกนะครับ แล้วก็ที่มันเกิดเสียงดังเอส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 ที่ผมว่านะอย่างที่ผมวิเคราะห์ผมไม่คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะตัวลูกปืน นะลูกปืนแกนปั๊มน้ำนี่ก็จริงอะมันโยกเลยแตกเลย เนี่ย แตกครับ โยกมันก็เลยดังอะนะเวลามันหมุนใช่ไหมลูกปืนก็ดังเอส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 เนี่ยแหละเราก็ต้องเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ลูกปืนเนาะ ก็น่าจะจบปัญหาละ โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเรามาลองดูกันอีกทีนะว่า เสียงจะเงียบแล้วก็ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเปลี่ยนซีลเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ซีลเก่า ซีลใหม่เปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ลูกปืนก็เปลี่ยนไปแล้ว เนี่ยลูกปืนแตกใช่ไหม เนี่ยผมปกติแล้วรถรุ่นนี้คลิกร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ ซีลปั๊มน้ำรั่วแล้วมันจะไหลออกท่อระบายตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่เห็นไหม เวลาน้ำมันรั่วเนาะน้ำจะไหลออกข้างนอก ส่วนใหญ่นะที่เจอหลายๆคันคือน้ำจะไหลออกข้างนอกบางทีถ้ารถบางคันไม่มีน้ำยาเงี้ยเติมน้ำเปล่าเข้าไปนะครับน้ำที่ไม่มีน้ำยามันก็มาโดนเครื่องมันก็แห้งคือน้ำจะไหลออกข้างนอกแต่ไอ้คันนี้เข้าไปในเครื่อง อ่าสาเหตุที่น้ำไหลเข้าไปในเครื่องน่าจะเป็นเพราะว่าลูกปืนตัวเนี้ย มันแตกบางคันเนี่ยมันไม่แตกนะลูกปืนมันไม่แตกแต่คันนี้มันแตกแตกปุ๊บมันโยกไอ้ตัวแกนปั๊มน้ำมันก็เลยโยกใช่ไหมครับ แกนปั๊มน้ำตัวเนี้ยมันโยกงัดซีล งัดซีลที่อยู่ด้านในน้ำที่อยู่ที่จะระบายออกไหลเข้าไปในเครื่องได้ด้วย ก็เลยมีน้ำไหลออกมาข้างนอกด้วยแล้วก็ไหลเข้าไปข้างในเครื่องยนต์ด้วยนะครับทำให้น้ำมันเครื่องก็เลยมีน้ำผสมอยู่เนาะ เมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เติมน้ำยาหม้อน้ำเข้าไปแล้วนะประกอบทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูนะครับว่า เสียงที่ว่าได้ยินตั้งแต่ที่แรกอะเสียงดังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันหายหรือเปล่านะครับมั่นใจแหละว่าต้องหายแน่ๆเพราะว่ามันเห็นอาการชัดเจนเนาะว่าลูกปืนแตก อ่า เสียงเงียบปกตินะครับ เสียงนุ่มเดินเบาปกติอ่ะเบิ้ลคันเร่งเลย อ่า อ่าเสียงนิ่มปกตินะครับใช้ได้ละเมื่อกี้มันจะดังแรงเลยนะยิ่งลูกค้ามาแรกๆสตาร์ทติดจะดังแรงมากเลย มันมีข้อเสียที่ตรงนี้รู้ไหม อ่าเราสังเกตท่อไอเสียนะครับ อ่าเห็นไหมครับเมื่อกี้เราเบิ้ลคันเร่งให้ดูที่ท่อไอเสียใช่ไหมเห็นควันไหมครับ เนี่ยควันขาวออกแล้วออกบางๆแล้วนะครับไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะ เออนี่แหละครับข้อเสียเลยก็คือว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเราฝืนใช้นะครับแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆเอานะแต่น้ำน่ะมันเข้าไปในเครื่องใช่ไหมโอเคถ้าน้ำไหลออกจากเครื่องไม่มีปัญหา ไหลออกข้างนอกเนี่ยแต่ไอ้คันเนี้ยลูกปืนแตกน้ำเข้าไปในเครื่องน้ำมันเครื่องกลายเป็นน้ำ นึกภาพนะครับน้ำมันเครื่องกลายเป็นน้ำไม่สามารถหล่อลื่นลูกสูบแหวนหรือชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในเครื่องยนต์ได้มันก็ส่งผลแบบนี้ทำให้เครื่องเราเนี่ยหลวมนะฮะ เออเพราะมันไม่หล่อลื่นมันไม่ทำหน้าที่หล่อลื่นแล้วมันก็เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ฉะนั้นต้องเช็คแล้วก็ดูแลรถตัวเองนะครับสรุปแล้วอาการรถคันนี้ก็คือซีลปั๊มน้ำรั่วแล้วก็ลูกปืนแตกนะลูกปืนแกนปั๊มน้ำแตกนะครับก็ คลิปนี้คงจะฝากไว้เท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ